หมอช้างทศพรเผยรุ่งดวงความรักของแม่อั้มพัชราภา ปีนี้มีโชคเรื่องของความรัก โดยอั้มพัชราภาบ่นว่าไม่เคยทักเรื่องความรักเลยสำหรับหมอช้างทศพรหมอดูคู่ใจนางเอกซุปตาแถมล่าสุดอั้มก็ยังเผยอีกว่าเดือนมิถุนาปีนี้จะมีแฟนแล้วทำเอาเราบรรดาแฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ว่าจะเป็นจริงไหมเดี๋ยวเราไปชมจากปากสาวอั้มกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ต้องมีหมอที่แม่นและไม่แม่น
เออ
ต้องมีคือเราไม่รู้ว่าอันไหนก็คือดูมาทุกปีก็ลองไปหา
อ่าใช่
ก็มีไม่แม่นบ้างไม่แม่นบ้างอะก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะแม่น
แต่เราเชื่อหมอเรานะ
แต่ว่าเราเราเราฟังไว้หูไหมครับหรือว่าก็เอาเก็บมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้ดูอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอ้ำดูจะดูกับเพื่อนกับพระ
อ๋อ อืม
ที่ประจำเพื่อนอ้ำแบบหมอดู
ใช่ใช่
ก็ดูกับเพื่อนแม่นไม่แม่นก็ไม่เป็นไรก็ดูกันขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วแล้วหมอดูของเพื่อนเพื่อนหมอดูบอกว่าปีนี้เราจะมีความรักไหม
เขาก็บอกจะมีทุกปีอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็เออ
อาจจะแค่มีความรักอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นค่ะ
อ่า
แต่รู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากมีแฟนอยากมีคู่ตรงนี้เรารู้สึกไงที่เขาเชียร์ทุกๆปีเลย
เขาคงเห็นใจอะเนาะอยู่มาขนาดนี้แล้วยังไม่มีคู่กับเขาสักที
ไม่ให้เขาเสียดายความสวยเราไงเราต้องมีแฟน
นั่นน่ะสินะ
อ่า
นั่นน่ะสินะ
อย่างอย่างกระแสของไฮโซนินคุณนินก็กลับมาพี่อ้ำเป็นเพื่อนพี่เจเนาะ
เป็นเพื่อนกันจริงๆ เป็นเพื่อนจริงๆนะเดี๋ยวจะไปต่างประเทศกันก็เป็นเพื่อนจริงๆนะไม่ต้องมาบอกว่า
อ่า
อ๋อแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อน
โอ๊ย แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามาคือเพื่อนกันหมดครับพี่อ้ำ
เป็นกันหมด
ใช่ใช่
หลายคนก็เริ่มจากเพื่อนนะพี่อ้ำหนูตกหนูขอโทษ
อ่า
อุ้ย
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
เออ
รอดูดีกว่านะ
ค่ะ
อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างพอตอนไปเห็นพี่แอฟเขามีแฟนเรารู้สึกยังไงบ้าง
เห็นบอกตั้งเป้าเลยปีหน้าต้องมี
ปีหน้าจะมี
เออ โอ้ปีนี้แล้วปีนี้แล้ว
คือที่ผ่านมา
ปีนี้ไม่เอาเหรอ
ที่ผ่านมาจะบอกเลยว่าไม่ได้อยากมีเลยเพราะว่าเข็ดที่ผ่านมาก็มันก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีดีกว่าแล้วมันสบายใจ
อ่า
อ่ะอ่ะ
แต่คิดว่ามิถุนาหน้าจะมีแฟน
เออ
อุ้ย
เออเออ
อ่า เอ
แสดงว่าเจอ
อ
ก็ตรง
หมอดู
ก็ตรงอะไรพี่อ้ำมัน
ก็ตรงกันสิ
ไม่
เลิกอะไร
แสดงว่าเจอ
ก็ตรงกับหมอดูที่บอกนะ
หมอปลายอะครับเขาทัก
อ๋อเหรออาจารย์ช้างเขาบอกว่าอาจารย์ช้างบอกอ้าวปีนี้จะมีอะไรดีๆขึ้นมานะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแสดงว่าคู่ของพี่แอฟก็เป็น
เพราะอาจารย์ช้างไม่เคยพูดเลยว่าอาจจะมี
อ๋อ
เพราะอันนี้ก็ทักเหมือนกันว่าพี่อ้ำอาจจะได้พรีเซนเตอร์ตัวใหญ่หนึ่งตัว
อ๋อเหรอคะ
เออ
ตัวเดียวเองเหรอคะ
แบบว่าแบบว่าเป็นเป็นแบบว่าตัวใหญ่แบบว่า
มั่นใจเลยเหรอคะ
แบบว่าเกิดมาแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องเด็กเหมือนพี่อาร์ไหมคะ
ฮะ
ต้องเด็กไหมคะ
ต้องเด็กเหมือนพี่อ้ำไหม
โอ้ยไม่รู้เลยอ่ะเอาพูดอะไรเครียดไม่รู้เลยค่ะว่าอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
เออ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 
ขอให้เข้ากันได้ก็พอแล้ว
แสดงว่าคู่พี่แอฟก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราคือแบบว่า
ฮึกเหิมฮึกเหิม
อืม
อยากได้เก้าอี้ข้างๆข้างๆต้องมีปีหน้า
มิถุนา
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราก็จะไปเอาเพื่อนตุ๊ดกระ
เป้าหมาย
อ่า
เทยมานั่ง
จนกระทั่งล่าสุดค่ะได้เจอตัวหมอช้างก็เลยขอสอบถามถึงเรื่องนี้ ซึ่งหมอช้างเนี่ยก็เผยว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทักเรื่องความรัก เพราะดวงยังไม่ใช่ แต่สำหรับปี หกเจ็ด คนราศีพิจิกมีโชคเรื่องความรักที่ไม่เคยทัก เพราะว่าจังหวะดวงมันยังไม่ใช่ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากหมอช้างกันเลยดีกว่าค่ะ
คือไม่ไม่ที่ไม่เคยทักเนี่ยเพราะว่าดวงมันยังไม่จังหวะมันยังไม่ใช่ นะครับแต่ว่าจริงๆก็ก็ไม่เชิงทักเขาหรอกผมก็พูดเวลาให้สัมภาษณ์ก็พูดตามราศี ไปเรื่อยๆแหละว่าราศีนู้นดวงเป็นอย่างนี้ราศีนี้เป็นอย่างนี้แล้วบังเอิญในปีนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ยราศีพิจิกเป็นราศีที่มีโชคเรื่องความรัก แล้วคนรู้จักเราก็ราศีพิจิกเยอะซะด้วยอ่านะครับหนึ่งในนั้นก็ คุณอั้มพัชราภา อ่าพอพอเขามีโชคเรื่องนี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลานะครับ อ่านะครับเรื่องเดียวที่เขาถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เข้าทางเขาไงอ่าเข้าทางเขาก็ก็ก็ทายออกไปเนี่ยหลักฐานอื้อเลยเนี่ย คือถ้าอ้ำไม่มีผมก็เดือดร้อนน่ะ
เขาเขาเขามีแบบว่าแซกกับพี่ช้างไหมว่ายังไงจะต้องเสริมอะไรไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่ถามช่วงหลังเยอะสุดเนี่ยคือใส่เสื้อสีไหนไปจับฉลาก ลา
ได้ดวงเฮง
โทรมาสามครั้งอ่ะ
เออ
ครั้งที่แล้วอ่ะโทรมาสองผมไม่บอกเพราะว่าผมก็ไปจับด้วยไง คือเรื่องอะไรจะบอกอ่ะ
เออ
บอกบอกว่าเขาเป็นคู่แข่ง
เออ
ในงานมีอยู่สิบสิบกว่าคนเองเออเรื่องไปบอกอ้ำแล้วอ้ำได้รางวัลไปทำยังไงนะครับแต่โทรมาครั้งที่สามจะออกจากบ้านแล้ว อาจารย์ต้องบอกนะว่าใส่เสื้อสีอะไร <laughs> ว่าจะออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องบอกเห็นว่าเขาใส่สีเขียวไปอ่าซึ่งอ้ำเป็นคนที่จับฉลากแล้วส่วนมากจะได้รางวัลที่หนึ่งคือที่หนึ่งคือรางวัลแรกที่ออกอ่ะคือรางวัลที่น้อยที่สุด <laughs> ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งที่ใหญ่สุด
เออ
ตอนนี้คือรางวัลแรกอ่ะเขาก็มักจะได้แต่ว่ารอบนี้ก็แสดงว่าสีนี้ใช้ได้นะ
อ่า
เพราะพอเขาได้รางวัลรางวัลที่รองลงมา รองลงมาจากจากของของน้องแอฟเขาอ่า
ปกติพี่อ้ำพี่อ้ำดูดวงกับพี่ช้างบ่อยไหมพี่คอยถามคอยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็คุยกันเรื่องอ้ำเขาชอบโทรมาคุยเรื่องช้อปปิ้งเขาเยอะกว่าอ่าบางทีเขาไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็ชอบโทรมาคุยกันแต่ว่าโดยปกติผมว่า เขาน่าจะกังวลเรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรมากกว่านะ
อยากได้รางวัล
คือเออเรื่องเออเรื่องเติม item เติมอะไรเขา
แต่ปีนี้เขาตั้งปณิ ปีนี้ปีนี้เขาตั้งปณิธานไว้เลยนะคะว่าจะต้องมีคนไปนั่งข้างๆเขา
เออ อ่า
โดยโดยทฤษฎีแล้วกันพอพูดถึงราศีพิจิกกันแล้วกันมันเป็นรามันเป็นราศีที่ดวงดีเป็นราศีที่ที่ดวงดีในเรื่องนี้ใครเกิดราศีพิจิกนี้มีใครเกิดไหมพิจิกสิบเจ็ดพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวาก็ก็จะเป็นราศีโอ้โหดูแห้งๆกันเลยนะมีหน้าดูหน้า
เออ
เป็นราศีที่ที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาอ่าก็รอติดตามแต่ว่าหลังขอสักหลังเมษานะดาวดาวดาวมันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสัมภาษณ์พรุ่งนี้เลยมันยังยังไม่มารอรอนิดนึงรอนิดนึง
อ่า เออ
คนเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยพระเจ้าเขาก็ให้บางบางอย่าง
ค่ะ ต้องแลกกัน
แต่เขาเขาก็บางคนก็ที่เราเคยได้ยินแหละว่า lucky in game
อ่า
แล้วบางบางทีเขาอาจจะไม่เหมือนแบบ อยู่กับเพื่อนก็มีความสุขนะอ่าวันวันก่อนไปไปไหว้พระกันที่อยุธยาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ enjoy นะ
เออ
อ่า enjoy ขนาดปกติร้อนๆต้องหงุดหงิดนะแต่ว่าเออครั้งครั้งนี้แบบ ได้ทำบุญนะเราก็ห้ามไว้เยอะด้วยแหละว่าเออนะครับอยู่ในวัดอยู่ในวัดเออ
เหมือนจะดีแล้วเนอะพี่ช้างเรา
นะครับก็ก็ก็ผมว่าคือเขาเขามีมีเขาได้รับความรักเยอะนะจากเพื่อนจากครอบครัวจากคนรอบตัวดังนั้นเนี่ยคนคนที่จะมาก็ก็คงต้องต้องต้องเลือกหน่อยแหละก็ต้องต้องคัดสรรกันครับ ยังไม่รู้เลยยังไม่ยังไม่เลยต้องเลยเมษาสิอ่า อ่าก็คือจริงๆก็สิ้นสามเข้าพฤษภาแล้วก็จริงๆพฤษภามิถุนาไปแล้วก็เอาเมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ใช่ไหม ไม่ได้นินทาอะไรผมใช่ไหมอ่า
เขาเรื่องความรัก
อ๋ออ่าคือก็ก็คิดว่าดูจากช่วงเวลาแล้วก็ต้องทักกันแหละเพราะเลยจากนี้อาจจะไม่ได้ทัก
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็เป็นกระแสขึ้นมาค่ะหลังจากที่แม่อั้มพัชราภาของเราเนี่ยซุปตาดังเนี่ยเรียกได้ว่าก็ประกาศลั่นกลางสื่อมวลชนเลยทีเดียวว่าเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยจะมีแฟนอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะทำให้หลายคนเนี่ยก็ต่างพุ่งเป้าไปที่หมอช้างคนสนิทของแม่อั้มพัชราภานั่นเองค่ะเรียกว่าเป็นหมอดูประจำตัวเลยก็ว่าได้ก็ได้ทักเรื่องนี้กับแม่อั้มพัชราภาด้วยเรียกได้ว่าที่ผ่านมาที่ไม่ทักเพราะว่าดวงมันยังไม่ใช่นั่นเองค่ะแต่ว่าปีนี้ดวงราศีของคนพิจิกเนี่ยเรื่องของความรักจะมีโชคอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะทำให้แม่อั้มเนี่ยถึงกับประกาศลั่นเลยทีเดียวค่ะว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีแฟนแล้วนั่นเองค่ะอ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็ต่างติดตามเอามากๆว่าสรุปแล้วเนี่ยแม่อั้มเนี่ยจะมีแฟนจริงหรือเปล่าในเดือนมิถุนายนนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็เอาใจลุ้นเอาใจช่วยกันเลยทีเดียวละค่ะซึ่งหมอช้างเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยดวงของแม่อั้มพัชราภาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับแม่อั้มโดยเร็วนะคะหวังว่าจะมีแฟนตามที่หวังไว้นั่นเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ